สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงรายปักษ์นะคะ ของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ ในการงานหมอมองว่าคุณมีรู้สึกว่ามีความเหน็ดเหนื่อยเนาะ มีความวิตกกังวลในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายณขณะนี้ หรืออาจจะมีการมีปากมีเสียงถกเถียงกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาการเจ้านายหรือว่าลูกน้องก็ได้นะขณะตอนนี้นะคะ ไพ่มันจะสามารถสลับได้นะคะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันเริ่มท้อแท้บางครั้งว่าเรามองไม่เห็นหนทางในการทำงาน มีความรู้สึกว่าเหนื่อยยากลำบากเหลือเกิน หรือว่าเรารอปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานตอนนี้มันยังยากเย็น แต่หมอมองว่าให้อดทนและใช้ความพยายามนะคะ คุณกำลังจะถึงจุดที่คุณมุ่งหวังแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการการเงินที่ขยับเงินเดือนขึ้น หรือว่าการการที่ให้เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานรู้สึกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใย มีความอยากจะเอาใจใส่หรือว่าดูแลในการงานด้วยกันนะคะ หมายถึงว่ามีการร่วมมือเนาะ ต้องพูดคำนี้นะคะ และสำหรับ งานบางอย่างที่มีการขาดตกบกพร่องอะไร หมอมองว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไข มีการปรับเปลี่ยนนะคะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะคะ จากสิ่งที่เรารอคอยและคาดหวังไว้เนาะ อ่า มาดูกันเลยนะคะ บางครั้ง ปัญหาด้านสุขภาพนะคะ คุณมีความวิตกกังวล มีความเครียดเนาะ ต้องบอกแบบนี้มีความเครียด รู้สึกว่าเดือนนี้กระเป๋าแห้ง กระเป๋าไม่ตุง ชักหน้าไม่ถึงหลัง และมีความรู้สึกว่าเงินขาดมือ หรืออาจจะช็อต ในช่วงขณะนี้ได้นะคะ ขอให้เฝ้าระวัง อาจจะมีการคานทำสิ่งของนะคะ สูญหายของที่มีค่าตกหล่นนะคะ หมอมองว่าให้เฝ้าระวังไว้นะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะมีการได้ได้ตรวจเช็คตรวจสภาพรถ หรือมีการซ่อมแซมรถ รถที่คุณใช้อยู่นะคะ อุปกรณ์รถยนต์นะคะ อาจจะมีการต้องเสียเงินโดยซ่อมไปบางครั้งโดยที่ไม่ใช่เหตุก็ได้นะคะ อันควรเนาะ ในด้านการเงิน ส่วนหมอมองว่าในด้านความรักคุณอาจจะมีปากเสียงกับคนรักอยู่นะคะ คนที่มีคู่อยู่ณขณะนี้ อาจจะอยากจะควบคุม control ไม่คนใดคนหนึ่ง แต่คนหนึ่งไม่ยอมรับฟังเหตุผลเรานะคะ อาจจะมีการโกรธงอนกันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวก็ปรับความเข้าใจได้เนาะ สำหรับคนเก่าที่เลิกลาไปแล้วที่คุณยังมีความหวังอยากจะให้แฟนเก่ากลับมา หมอมองว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยนไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ ไพ่บอกได้เป็นทั้งสองคนนะคะ จะมีการปรับความเข้าใจการเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนการได้กลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการเฉลิมฉลองหรือรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เราผ่านพ้นความทุกข์ไปและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเงินมันจะเริ่มขยับขยายดีขึ้นนับตั้งแต่บัดนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาการงานเจริญรุ่งเรืองปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆให้เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ